พบพ้อกันยามแลงอีกแล้วนะคะ ทักทายพี่น้องป้องปายทุกคนนะคะ มื้อนี้ได้เมนูข้าวปุ้นนะคะ น้ำยา สิเว้าน้ำยาป่ากะกะแม่น น้ำยา อ่า ปลาทูนะคะ มีปลาทูก็เลยตำใส่เนาะ ใส่ขิงจักหน่อยแล้วก็ใส่ อ่า ลูกชิ้นนะคะ ใส่เลือดไก่เนาะ ผักกะหลายอันเด้อค่ะมื้อนี้ มีถั่วฝักยาวนะคะ มีชะอมเนาะ สลัดนะคะ แล้วก็ผักหยังฮึ ผักพายลวก ผักพายใหญ่ ผักก้านจอง ผักก้านจองลวกนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกด้วยจ้ะ ลุย ลุยนะคะ ลุย ลุย หิว คึดอยากนะคะ คึดอยากข้าวปุ้น เมนูเบื่อข้าว คือแต่ละมื้อจักสิกินข้าวกับหยัง เลยเฮ็ดข้าวปุ้นกินเนาะจ้ะ เป็นเด็กเส้นเด้อจ้ะ เห็นเลือดไก่ในร้านค้าเนาะ ก็เลยอยากกินแบบจวดจ้าด น้ำอยากแห้งแล้วล่ะ บ่ได้ใส่ บ่ได้เฮ็ดน้ำหลาย ปลาทูหนึ่งตัวนะคะ ตำใส่หมักพริกซื่อๆเนาะ แล้วก็ต้มต้มต้มใส่หม้อนะ <laughs> ปรุงรสตามความชอบนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปเนาะ ใส่อัน อืม ใส่เลือดไก่ลงไป ปรุงด้วยชูรสน้ำปลาร้า รสดีเนาะ แล้วก็ใส่พริก พริกสดลงไปต้มนำ เป็นลูกโดดนะคะ ใส่เลือดไก่ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเนาะ บ่ได้เฮ็ดแบบ ที่อันเป็นกะทิที่หลายขั้นตอนเนาะ กินแบบง่ายๆ มันหิวด้วยซะ เอาจานน้อยโพดบ่ สีสันบ่จัดจ้านเด้อ แต่แซ่บเด้อค่ะ <laughs> ย่องเจ้าของเนาะ ต้องมีพริกผงโรย แต่เห็นสีแบบนี้ก็เผ็ดอยู่เด้อค่ะ ผักหลายๆ กินคำใหญ่ตาสวด คลิปมันสิยาวเนาะสี่นาทีแล้วอันนี้ก็ <coughs> ยัน ยันหมู่ บ่คือยาวแท้ปะติมื้อนี้ฮะมือลูกชายก็ได้ บอกให้มากินนำกันก็บ่มา ชะอม อืมมื้ออื่นทอดใส่ไข่ก่อนนะ เหี่ยวละ ซื้อมาหลายมื้อแล้วอืม อันที่จริงอยากใส่สองมือซาวเด้ แบบนี้ <laughs> ว่ามันก็กินยากคือเก่า ใส่ส้อมบัด ยังอันนั่นเนี่ย ม้วนๆใส่นะ โอ้ อืม เต็มปากเต็มคำ <laughs> ลืม หนังไก่ทอด แซ่บๆนะ วึงๆแน่กับเสียงพัดลมด้วยค่ะพี่น้อง มานั่งซึ่งพัดลมเนาะ บ่เปิดก็บ่ได้ยุง ยุงกัดนะคะ ตำบักหุ่งก็ยาก จะเลือกกินข้าวปุ้นก่อน คลิปนี้กะ มาชวนพี่น้องกิน ข้าวปุ้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้กะเพียงเท่านี้เนาะจะยาวแล้วนะคะ <laughs>